ช่วงหนึ่งของชีวิตคือช่วงตอนอายุ 20 กว่าๆก็ใกล้ชิดกันมากเพราะว่าตอนนั้นนางแบบในเมืองไทยมีอยู่ไม่กี่กลุ่ม แล้วกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ขายดีที่สุด แล้วก็เรากับติ๋ม จะเป็นคนที่มีความสูงพอๆกันเพราะฉะนั้นจะได้เดินเป็นคู่แรกตลอดเพราะว่าเตี้ยสุด
อืม
ตุ๊กติ๋มตุ๊กติ๋มตุ๊กติ๋มตลอดแทบจะทุกงาน แล้วเวลาถ่ายหนังสือแฟชั่นอะไรก็จะถูกจับคู่คู่กันอยู่ตลอดเพราะว่าไซส์เดียวกัน ก็เป็นช่วงชีวิตที่สนุกมากคือเดินแฟชั่นโชว์เสร็จก็ไม่กลับบ้านก็เที่ยวต่อกินเหล้าดิงแดงดังเฟี้ยวมากถึงมากที่สุด
ต้องกอไก่เยอะขนาดเลย
ต้องกอไก่ล้านตัวโดยเฉพาะคุณติ๋ม
เป็นยังไงบ้างครับผม
ติ๋มนี่เขา very unique ไม่เหมือนใครเขาเป็นเด็กเพาะช่าง เขาจะแบบว่า artist มากการแต่งตัวเขาก็ไม่เหมือนใครหน้าตาเขาก็ไม่เหมือนใครเขาไม่ใช่คนสวยที่แบบว่าสวยแล้วตะลึงพรึงเพริดแต่เขาเป็นคนเก๋หน้าตาเขาแปลกไม่เหมือนใคร เขาแต่งหน้าแล้วก็สามารถจะเปลี่ยนหน้าเขาเป็นแบบนู้นแบบนี้ได้ คือเป็นนางแบบที่ เป็นสูตรสำเร็จของนางแบบจริงๆคือแต่งหน้าแบบนี้ก็ได้เป็นอย่างนี้แต่งอีกอย่างก็เป็นอีกอย่างไปได้จริงๆแล้วติ๋มก็เข้าวงการ บันเทิงเข้าวงการการแสดงก่อนเราซะอีกติ๋มน่าจะเข้าก่อนสัก2 ปี 3 ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นละครเล่นหนังอยู่ไม่กี่เรื่องแต่ติ๋มเขา artist มากเขาเป็น artist มาก
มีความสันโดษ
เขา ก็ artist อะ
อ่า
เนาะใครจะมาบังคับให้เขาทำนู่นนี่ <laughs> แล้วบางทีเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำอ่ะแล้วก็ไม่ชอบท่องบท
อืม
ไม่ชอบจำบท เพราะจะสังเกตเห็นเขาเล่นหนังมากกว่าละคร ละครมันต้องพูดบทต้องจำแต่หนังเนี่ยมันมีคนพูดให้พูด
คนบอกบท
มันก็จะง่ายกว่าเพราะนั้นรู้สึกผลงานทางหนังเขาจะมากกว่าละคร
ล่าสุดพอเห็นภาพที่พี่บินไปหาแล้วตอนนั้นเราตกใจไหมครับหรือว่า
เราเห็นเขาก่อนหน้านั้นแล้วก็นานๆก็จะไปหาเขาทีนึงบางทีก็จะมีสายมาบอกว่า ตอนนี้เงินหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปเยี่ยมบ้างนานๆทีถ้าไม่ได้ไปก็ฝากเงินส่งฝากเพื่อนอีกคนหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ย ครั้งหลังสุดก็เขาต้องการถังออกซิเจน เขาหายใจไม่ค่อยคล่องก็หุ้นกันกับเพื่อนอีกคนนึงก็ซื้อถังออกซิเจนให้เขากันเขาไม่พูดว่าอยากกลับมาหรอกเพราะเขาก็ดูสภาพตัวเขาเองแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะกลับมามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ผอมลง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 จนตอนท้ายสุดนี่26 กิโลคนอะไรหนัก26 กิโลอ่ะ เมื่อกี้ไปจับขามีแต่กระดูกไม่มีเนื้อเลยก็เคยไปหาเขาอยู่แต่ว่า บอกตรงๆนะว่าบางทีก็ไม่ค่อยอยากไปเห็น ไม่ค่อยอยากไปเห็นเท่าไหร่เพราะว่าเขา เขาโทรมมากโทรมแล้วก็หมดสภาพมากคือเราเคยเห็นติ๋มแบบว่า เป็นสาวเปรี้ยวเท่ มีลักษณะ พิเศษแตกต่างจากคนอื่นเราเคยเห็นเขาแบบนั้นเราก็อยากจะให้เขาอยู่อย่างนั้นนะแต่หลังๆเขาด้วยความที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก ครั้งก่อนนี้ที่เขาเป็นโรคเกี่ยวกับท้องที่เป็นลำไส้อะไรนั้นก็วุ่นวาย กันพอสมควรช่วงนั้นได้ไปเจอบ่อยเหมือนกันเพื่อนทุกคนก็รักเป็นห่วงเขาหมดเพียงแต่ว่า บางคนก็อย่างว่าบางคนว่างบางคนไม่ว่างอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าใครไม่ไปเยี่ยมแล้วไม่ได้แปลว่าไม่รักเขาเนาะ ก็บางทีเราทำอะไรเราไม่ต้อง บอกใครก็ได้อะก็บอกว่าเพื่อนหมดทุกข์แล้วไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์ไปเป็นนางฟ้าตามที่เขาเคยสวยแล้วเมื่อกี้ดูเขาสวยนะเห็นเปล่า
เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เดินไปชมว่าอุ้ยยังสวยเหมือนเดิม
เขาสวยอ่ะใส่ขนตาปลอมด้วยอ่ะ
<laughs>
เขาสวยเลยอ่ะ
เออ
อืม